ฮัลโหล ฮัลโหล หจกศรีนิตย์สุรินทร์สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับรติอีกแล้วนะคะ วันนี้รติมีตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งจัดโปรโมชั่นราคาสุดคุ้มเลยค่ะ จะเป็นตู้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็ความสูง สอง เมตรเนาะ จะเป็นกระจกกลาง ซึ่งดีไซน์จะแตกต่างกันเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวรติจะพาดูภายในตู้เนาะ ซึ่งภายในตู้จะแตกต่างกันเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวรติเปิดให้ดูนะคะ นี่เลยสวยงามมากเลยค่ะ ข้างในจะดีไซน์แตกต่างกันนะคะ เก๋ไก๋กันคนละแบบค่ะ ซึ่งลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ที่หจกศรีนิตย์สุรินทร์นะคะ จะเป็นสีไหนก็ได้ ที่เราจัดโปรตอนนี้ก็คือราคาเพียงแค่ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดค่ะ สามพันแปดร้อย บาท โอเค ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแวะเข้ามาเลยนะคะรติรอขายของอยู่ค่ะสำหรับวันนี้รติไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ